สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมบรรยากาศ รถมือสองนะครับ วันนี้ผม มีรถ โตโยต้า อัลติสนะครับ เครื่องพันหก รุ่นตัว G มานำเสนอนะครับ คันนี้ขายที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม นะครับ เป็นระบบดิสสี่ล้อถุงลมนิรภัยคู่นะครับผม คันนี้รถอ่าก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ช่วงล่างแน่นนะฮะ ขับดีนะครับผม พี่น้องท่านใดที่มองหารถใช้ก็ทักทายมาได้เลยนะครับ เป็นสีเทานะครับพี่น้องครับคันนี้ครับ นะ ครับ นะครับ ตั้งราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถบ้านนะครับพี่น้องครับผม สนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผม ผมเติมน้ำมันวิ่งไปที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท อ่า วิ่งไป สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับผม จะเหลือน้ำมันประมาณขีดหนึ่งนะครับ อ่า <coughs> คันนี้รถห้องเครื่องสวยนะครับผม คันนี้คือทดลองขับมาแล้วนะครับ ผ่านเลยนะฮะ เกียร์นิ่ม นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มองหารถใช้ก็ทักทายมาได้แล้วกันนะครับ ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หนึ่งสองหก นะครับ ท่านใดที่มีรถแท็กซี่เปิดป้ายจะมาตีเทิร์นรถบ้านคันนี้ก็ได้นะครับผม นะ สนใจก็มาดูกันก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม <coughs> เกียร์ออโต้แท้นะครับ เป็นเครื่องพันหกรุ่นตัว G นะครับผม สีเทานะฮะ น่าขับนะครับผม แล้วก็ราคาก็น่าฟังนะครับ ไม่แพงจนเกินไปนะครับผม มองหารถใช้ก็ทักทายมาได้ ไมล์อยู่ที่แสนห้าหมื่นกิโล รถปีห้าสี่ สองพันสิบเอ็ดนะครับ คันนี้ครับ นะครับ รถสองพันสิบเอ็ดนะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหก ครับผม ไฟอะไรปกติทุกอย่างนะครับ นะขับดีนะครับ คันนี้ครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ รุ่นตัว G นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย พอดีรถคันนี้นะครับ เอามาให้ลูกค้าชม ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์แต่ทางเราจะขายเน้นเน้นขายเงินสดก่อนนะครับผม ก็เลยยังไม่ได้ซื้อขายกัน ท่านใด มีเงินสดพร้อมนะฮะ ทักมาได้เลยนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีนะครับผม ราคาคุยกันได้เล็กน้อยนะครับ อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับกับรถมือสอง เป็นเครื่องยนต์โดโอนะฮะ คันนี้เครื่องยนต์โดโอเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องยนต์จะเป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับผม ก็คือวาล์วอัตโนมัตินะครับ ก็ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม สีสีก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคานี้นะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงนะครับ ผมจะเดินทางกลับบ้านก่อนนะฮะ วันนี้ลูกค้า ต้องการจัดไฟแนนซ์แต่ทางเราไม่ยังไม่พร้อมที่จะขายเงินจัดไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าคู่มือยังไม่ออกมานะครับผม นึกว่าแต่ลูกค้าจะซื้อเงินสดนะครับผมก็เลยผิดพลาดกันเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไร เจ้าของผู้ซื้อใจดีมากนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ขายก็จะติดต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเงินของลูกค้ายังไม่พร้อมนะ ผมก็นึกเข้าใจนึกว่าแต่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับอ่าประทานโทษ นึกแต่ว่าลูกค้าจะซื้อเงินสดนะครับผมอ่า เป็นความเข้าใจผิดนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรนะครับเรา ค่อยว่ากันใหม่เนาะนะฮะสำหรับ ลูกค้าที่มองหารถมือสองก็ทักทายมาแล้วกัน ด้วยนะครับผม ทักทายมาแล้วกันนะฮะ <coughs> กำลังจะกลับบ้านมาหาจุดกินข้าวก่อนนะมากันสามคนนะครับผม สนใจยังไงก็อย่าลืมนะศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณครับ ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่น้องครับ บอกนะครับผม <coughs> ไป โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย อ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีครับ หากินข้าวนะครับผม เสียดายนะลูกค้าชอบมากเลยนะฮะแต่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับโอ้เสียดายอย่างยิ่งเลยนะฮะ ถ้าเป็นอยู่แถวบ้านก็จะจัดให้เลยนะพอดีมันไกลเกินนะผมต้องวิ่งวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหลังเลยครับผมพี่น้องกำไรมันเล็กน้อยนะพี่น้อง ทางผมก็เข้าใจผิดไปนึกว่าแต่ลูกค้าจะซื้อตัดสดนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ผู้ซื้อเขาใจดีใจดีนะครับผมไม่เป็นให้ค่าน้ำมันมานะครับผม เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบมีเงินสดตัดเลยนะ เราจะขายเงินสดก่อนเนอะพี่น้องครับผม ช่วงล่างแน่นมากนะครับ กับข้าวในกทมนี้ไม่ต้องห่วงนะแพง <laughs> จานหนึ่งนี่ผมว่าโอ้หลายตังค์นะครับผมพวก อ่ะฝาก ไว้คลิปนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะถ้าดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ